สวัสดีครับ วันนี้พี่อยากจะชวนน้องมาทำโจทย์ integrate ข้อนี้เลยค่ะ integrate cos กำลัง 2x dx เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วพอหลายคนเจอ integrate cos กำลัง 2 หลายคนชอบแบบปวดหัวบอกพี่ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะเพราะเราไม่มีสูตรรองรับ ใช่ค่ะน้องไม่มีสูตร cos กำลัง 2 รองรับ แต่น้องอย่าลืมนะลูกว่า cos กำลัง 2 น้องสามารถเปลี่ยนเป็นตรีโกณกำลังหนึ่งได้นึกออกใช่ป่ะบางคนอาจจะถามว่าพี่แล้วมันเปลี่ยนได้ยังไงนะครับ ถ้าเกิดน้องจำสูตรตัวนี้ได้ที่เราเคยเรียนมาตอนม.5 นะฮะ ถ้าน้องมี cos 2a cos 2a ตัวนี้จะเท่ากับอะไรลูก ตัวนี้จะเท่ากับ cos กำลัง 2a ลบ sin กำลัง 2a จำได้ไหม แล้วถ้าเกิดน้องใช้เอกลักษณ์ตรีโกณเข้ามาช่วย น้องจะได้ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ ตัวนี้จะเท่ากับ cos กำลัง 2ลบ 1 แล้วตัวนี้จะเท่ากับอะไรลูก 1ลบ2 sin กำลัง 2จำได้ใช่ปะไอตัวนี้ก็คือสูตรที่น้องเรียนม.5 นะฮะ ถ้าใครจำไม่ได้น้องนั่งท่องเลย นั่งท่องให้จำได้เลยนะฮะ แล้วถ้าเกิดน้องสมมติว่าน้องจำสูตรนี้ได้ปุ๊บ น้องจะเปลี่ยน cos กำลังสองให้เป็นกำลังหนึ่งน้องเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ใช่ไหมฮะ น้องก็แค่ใช้สูตรนี้เลย cos 2a เท่ากับอะไรลูก เท่ากับ2 cos กำลัง 2a ลบ1นะครับ แล้วพอน้องมี cos 2a เท่ากับ2 cos กำลัง 2a ลบ1ฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะคะเป็น cos 2x cos 2x ตัวนี้ก็ต้องเท่ากับอะไรลูก ตัวนี้ก็ต้องเท่ากับ2 cos กำลัง2ลบ1ใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องมี cos 2x เท่ากับ2 cos กำลัง2ลบ1น้องจะหาว่าเฮ้ย cos กำลัง2เป็นเท่าไหร่หาได้ยัง หาได้แล้วนะครับ น้องก็ย้ายข้างธรรมดานะจ๊ะลบ1เป็นไงจ๊ะลบ1ย้ายไปเป็นบวกใช่ไหมฉะนั้นซ้ายมือน้องก็มี cos 2x บวก1ใช่ไหมฮะ เท่ากับขวามือค่ะลูก ขวามือก็คืออะไรฮะ2 cos กำลัง 2x ทันพี่ไหม แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปั๊บเนี่ย น้องจะหาว่าเฮ้ย cos กำลัง 2x เป็นเท่าไหร่ น้องก็ย้าย e 2นี้เป็นไงลูก น้องก็ย้าย e 2นี้ไปหารนะครับ แล้วพอน้องย้าย e 2นี้ไปหารปั๊บเนี่ย น้องจะได้ทันทีค่ะ เป็น cos กำลัง 2x เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ cos 2x หาร 2 แล้วก็บวกกับอะไรลูก บวกกับ1ส่วน2ทันพี่ไหม แล้วพอน้องมี cos กำลัง 2x เนี่ย น้องมี cos กำลัง 2x เท่ากับตัวนี้ โจทย์ถามว่าเฮ้ย แล้ว integrate cos กำลัง 2x เป็นเท่าไหร่ น้องก็เป็นไงครับ น้องก็แทน cos กำลัง 2x ด้วยตัวนี้เลย จบสิ้นเรื่อง ทันพี่โนะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะจ๊ะ พี่มาเขียนละ เดี๋ยวเราจะเริ่ม integrate กันแล้วนะลูก นั้นน้องจะได้ทันทีนะลูกว่า integrate cos กำลัง 2x dx นะครับ ตัวนี้ก็เท่ากับอะไรฮะ ตัวนี้ก็เท่ากับ integrate 1ส่วน2 cos 2x แล้วก็บวกกับอะไรลูก แล้วก็บวกกับ1ส่วน2 dx ใช่ไหม แล้วพอน้องมี integrate ตัวนี้เท่ากับตัวนี้ น้องจะหาว่าผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ แน่นอนที่สุด integrate เป็นไงจ๊ะ integrate กระจายบวกลบได้ โอเคไหมคะ แล้วพอน้องเอา integrate กระจายบวกลบปั๊บเนี่ย น้องจะทันทีค่ะ เป็นตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ integrate 1ส่วน2นะครับ cos 2x dx นะฮะ แล้วก็บวกกับอะไรลูก อินทิเกรต1ส่วน2 dx โอเคไหมจ๊ะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปั๊บเนี่ย น้องถามว่าผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ น้องก็ลงมืออินทิเกรตไปเลยธรรมดานะฮะ แต่ก่อนที่น้องจะอินทิเกรตไปเลยธรรมดา น้องดูตรงนี้ก่อนค่ะลูก หลัง cos เป็นอะไรครับ หลัง cos เป็น 2x ใช่ไหมฮะ ฉะนั้น dx ตัวนี้น้องควรเป็นไงลูก น้องควรเปลี่ยนเป็น d 2x นึกออกใช่ป่ะ น้องจะได้อินทิเกรตได้นะครับ และแน่นอนที่สุด dx dx ตัวนี้ก็คืออะไรลูก ตัวนี้ก็คือ d 2x ส่วน2ใช่ไหมฮะ พอ d 2x ส่วน 2 ก็คือ dx ทันพี่ไหมไอเนี่ยส่วน 2 ตัดกันน้องได้ dx เหมือนเดิม ทันนะจ๊ะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปั๊บเนี่ย น้องจะหาว่าเฮ้ย แล้วสรุปเลยอินทิเกรตตัวแรกเป็นเท่าไหร่ น้องก็เป็นไงลูก น้องก็ดึงค่าคงที่ออกมานะฮะ แล้วค่าคงที่ก็คืออะไรลูก1ส่วน2คูณ1ส่วน2นะฮะ ฉะนั้นตัวที่ดึงออกมาก็คืออะไรจ๊ะ ก็คือ1ส่วน4ใช่ไหมเสร็จแล้วในอินทิเกรตน้องก็เหลืออะไรจ๊ะ น้องก็เหลืออินทิเกรต cos 2x d 2x โอเคปะจบไอ้นี่คือตัวแรกนะฮะ แล้วก็บวกกับตัวที่2ค่ะลูก ตัวที่2อินทิเกรต1ส่วน2 dx นะฮะ และอินทิเกรต1ส่วน2 dx 1ส่วน2ก็เป็นไงลูก ดึงออกมานะฮะ แล้วน้องก็เหลืออินทิเกรต dx แล้วอินทิเกรต dx ก็ได้อะไรคะ ก็ได้ x นึกออกใช่ไหม แล้วทุกครั้งที่อินทิเกรตเสร็จ อย่าลืมค่ะลูก น้องต้องเป็นไงจ๊ะ น้องต้องบวก c เข้าไปด้วย ทันพี่นะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปั๊บ น้องจะหาว่าเฮ้ย ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นเท่าไหร่ น้องก็ต้องเป็นไงจ๊ะ น้องก็ต้องอินทิเกรตตัวนี้ นึกออกใช่ไหมอินทิเกรตตัวแรกนะครับ แล้วอินทิเกรตตัวแรกแน่นอนที่สุดไม่ใช่ปัญหาเราแล้วแหละ เพราะถ้าเกิดน้องมอง 2x ให้เป็น u นะฮะ น้องก็มีตัวแรกเป็นอะไรลูก น้องก็มีตัวแรกเป็นอินทิเกรต cos u du นะฮะ แล้วอินทิเกรต cos u du น้องก็ได้ตัวนี้เท่ากับ sin จริงปะ diff sin ได้ cos ชั้นอินทิเกรต cos ได้ sin นะฮะฉะนั้นน้องจะทันทีค่ะ เป็นตัวแรกก็คือ1ส่วน4คูณกับอะไรฮะ sin 2x นะครับ เสร็จแล้วก็บวกกับตัวที่ 2 ตัวที่ 2 ก็คืออะไรฮะ1ส่วน2คูณ x นะครับ แล้วบวกกับตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็คืออะไรจ๊ะ ค่าคงที่ 4 โอเคนะฮะ จบ น้องก็ได้ตัวนี้เป็นคำตอบนะฮะ ฉะนั้นสรุปค่ะลูก ถ้าน้องเจอตรีโกณกำลังสองนะครับจำไว้เลยค่ะว่าถ้าเปลี่ยนเป็นกำลังหนึ่งได้ น้องเปลี่ยนเถอะค่ะ เพราะน้องจะสามารถอินทิเกรตมันได้ง่ายๆเลย โอเคนะคะ